ท่านสันตินะครับได้บอกว่าเฮ้ยจะต้องมีการเพิ่มนะ เพิ่มเท่าไหร่ก็ได้นะครับถ้าหลายๆท่านอยากจะให้เพิ่ม เท่าไหร่สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับตรงนี้นะครับนี่นะครับตรงนี้ร่วม จัดรายการพร้อมไปกับผมนะครับก็ได้เพิ่มให้มาแล้วเนาะนะครับจากที่ท่านสันติเนี่ยเคยได้เพิ่มนะครับวงเงินนะครับ ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในช่วงปีใหม่ท่านสันตินี่แหละก็เป็นคนที่ชงเข้าไปแล้วก็วันนี้นะครับมาบี้เพิ่มต่อนะครับ ให้เพิ่มเงินบัตรคนจนเป็นระยะเวลาหกเดือนนะครับเพื่อช่วยเหลือประชาชนผู้มีรายได้น้อยที่ได้รับผลกระทบจากโควิดที่ผ่านมานะครับซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยก็อนุมัติไปให้แค่หนึ่งเดือนเท่านั้นก็คือเดือนมกราคมที่ผ่านมาเพิ่มไปให้สองร้อยนะครับเพิ่มไปให้สองร้อยแต่ท่านสันติมาบี้ต่อในวันนี้นะครับบอกว่า อ่า ขณะนี้นะครับยังไม่ได้มีการประชุมในการเพิ่มเงินสวัสดิการแห่งรัฐแต่อย่างใดแต่ถ้าจะเพิ่มจะต้องดูเหตุผลด้วยนะครับซึ่งในเมื่อตอนปีใหม่นะครับท่านสันตินะครับ ก็ได้เสนอไปว่าสถานการณ์โควิดเนี่ยมันเดือดร้อนไปถึงรากหญ้าค่อนข้างมากเลยฉะนั้นปีใหม่ก็น่าจะ มีการเพิ่มของขวัญให้กับประชาชนเพื่อจับจ่ายใช้สอยนะครับซึ่ง นะครับ เมื่อมาพิจารณาแล้วนะครับน่าจะต้องเพิ่มให้อีกหกเดือนนะครับนะครับน่าจะต้องเพิ่มให้อีกหกเดือนแต่สุดท้ายพอคุยกันไปคุยกันมานะครับคณะรัฐมนตรีด้วยคลังด้วยอะไรต่างๆ คุยกันไปคุยกันมาพิจารณาให้แค่สองร้อยในเดือนมกราคมนี้เท่านั้นนะครับแล้วก็ท่านสันติยังกล่าวต่ออีกนะครับว่ายังพูดต่ออีกนะครับว่าในการประชุมปรึกษาหารือกันเนี่ยในกรณีที่ท่านพลเอกประวิตรเนี่ยนะครับรองนายกรัฐมนตรีเนี่ยได้สั่งนะครับให้กระทรวงการคลังเนี่ยเพิ่มเงินนะครับ ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั้นนะครับก็จะต้องมาศึกษารายละเอียดนะครับในอีกหลายภาคส่วนนะครับซึ่งมีข่าวออกมาเมื่อสองวันที่แล้วนะครับว่าท่านพลเอกประวิตรสั่งมาเลยว่าเพิ่มเข้าไปเลยนะครับให้เป็นเดือนละห้าร้อยกับเดือนละเจ็ดร้อยไปเลยก็นั่นก็คือหมายความว่ามีการเพิ่มเงินให้นะครับ อีกห้าร้อยบาทนั่นแหละนะครับอีกห้าร้อยบาทนั่นแหละก็กลายเป็นใครที่ได้อ่าสองร้อยนะครับก็จะกลายเป็น อ่าเป็นเป็นเจ็ดร้อยนะครับก็คือมีการเพิ่มให้แหละนะครับห้าร้อยเพิ่มเติมเข้าไปนั่นแหละนะครับท่านพลเอกประวิตรสั่งมาเนี่ยแต่ว่าก็จะต้องมีการพิจารณาเพิ่มเติมทีเนี้ยเรื่องของการพูดคุยกันนะครับในคณะรัฐมนตรีเนี่ยเมื่อมีการพูดคุยกันแล้วก็จะต้องมาทบทวนนะครับว่าเงินเนี่ยมันในคงคลังเป็นยังไงนะครับกระทรวงการคลังเป็นยังไงนะครับท่านก็ได้เสนอเข้าไปที่กระทรวงการคลังซึ่งตอนนี้นะครับกระทรวงการคลังก็ เริ่มได้นำมาพิจารณาแล้วว่าจะต้องมีการ พิจารณาในเรื่องของ การเพิ่มเงินให้กับ ผู้ที่ มีสิทธิ์ใช้สิทธิ์ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแต่ ในความคิดเห็นส่วนตัวของผมเองนะครับ ในเรื่องของการเพิ่มเงินอะไรต่างๆตรงเนี้ย รัฐบาลน่าจะให้เพิ่ม แน่แหละนะครับน่าจะให้เพิ่มแน่แหละแต่ว่าจะต้องมารอผลนั่นเองว่า คนที่เข้าเกณฑ์แล้ว คุณสมบัติต่างๆครบผ่านเกณฑ์เนี่ยนะครับแล้วก็ลงทะเบียนผ่านครบสมบูรณ์เนี่ยในช่วงปลายมกราคมเนี่ยจำนวน มีมากน้อยเท่าใดนะครับและต้องไปดู ในกระทรวงการคลังด้วยว่าเงินเนี่ยที่จะนำมาใช้เนี่ยกี่หมื่นล้านกันแน่นะครับกี่หมื่นล้านกันแน่นะครับซึ่งวงเงินที่ใช้ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ย น่าจะตก สี่หมื่น ถึง ห้าหมื่น ล้านในในช่วงที่ผ่านมานะครับในช่วงที่ มีการใช้เงินนะครับให้กับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐซึ่งต้องดูจากจำนวนนะครับที่เป็นตัวเลขกลมๆออกมาจริงๆแล้วเท่านั้นนะครับทางกระทรวงการคลังถึงจะไปพิจารณาวงเงินให้ได้นะครับซึ่ง ครั้งก่อนในช่วงเดือนมกราคมเนี่ยมันพิจารณาได้ง่ายเพราะว่าจำนวนของผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐยังเป็นคนเก่าอยู่ สิบสาม ล้านกว่ารายอยู่นั่นเองนะครับมันก็เลย ทำให้การเบิกจ่ายแล้วก็การช่วยเหลือวงเงินเนี่ยนะครับมันทำได้สะดวกรวดเร็วแต่ซึ่งหลังจากนี้นะครับในส่วนตัวความคิดผมเองนะ มันจะต้องมีการ ทำอะไรต่างๆให้แล้วเสร็จเนี่ยนะครับ เดือนมีนาคมแล้วเสร็จเนี่ยก็คือ ในวันที่หนึ่งมีนาคมนะครับ ต้องมีการใช้สิทธิ์แล้วก็ แจ้งมาว่ามีจำนวนคนเท่าไหร่แน่นอนนะครับ เมื่อจำนวนมันแน่นอนแล้วนะครับถ้ากระทรวงการคลังพิจารณาแล้วเพิ่มวงเงินให้อย่างรวดเร็วก็จะได้รับในช่วงวันที่หนึ่ง มีนาคมได้เลยแต่ถ้า ต้องรอนะครับการใช้เงินอะไรต่างๆให้แล้วเสร็จภายในเดือนมีนาเมื่อโครงการมันผ่านมาแล้ว แล้วมีการอนุมัติไปแล้วว่า ยังได้เท่าเดิมนะครับสิทธิต่างๆยังได้เท่าเดิมนะครับ ก็จะต้องมีการพิจารณาเพิ่มเนี่ยให้ไปในเดือนถัดๆไปนั่นเองนะครับเพราะว่าการจัดทำงบประมาณต่างๆมันอาจจะ จะทำให้ไม่ทันเพราะว่ายังไม่รู้จำนวนที่แน่นอนของผู้ที่ผ่านและไม่ผ่านนะครับซึ่งตรงนี้นะครับก็จะสามารถรู้ผลได้ในช่วง ปลายเดือนมกราคมนี้อย่างแน่นอนนะครับซึ่ง รายชื่อต่างๆเนี่ยตรงนี้นะครับทาง ธนาคารนะครับหรือทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับเกี่ยวกับการประมวลผลเนี่ยนะครับ ก็จะต้องนำมาพิจารณาต่อไปนะครับในเรื่องของรายชื่อของผู้ที่ ผ่านเกณฑ์แล้วก็มีคุณสมบัติครบถ้วนนะครับว่า จะเหลือทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ย กี่ท่านและก็กี่คนนั่นเองนะครับถ้าตัวเลขมันแน่นอนนะครับก็ น่าจะดำเนินการได้ตามที่ ท่านสันตินะครับ รัฐมนตรีช่วยคลังเนี่ยเปิดเผยออกมานะครับว่า ท่านพลเอกประวิตรเนี่ยเขาสั่งมาแล้วนะครับว่าจะต้องมีการเพิ่มแล้วก็ให้ไปศึกษามาว่าจะเพิ่มได้ยังไงใช้ช่องทางไหนวิธีการอย่างไรวงเงินจากตรงไหนนั่นเองนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะที่มาแจ้งกันกับทุกท่านทราบในวันนี้นะครับในเรื่องของ การจะเพิ่มวงเงินนะครับการจะเพิ่มวงเงินนะครับที่